ไม่โดนเลย โดนเลย เล่นครับไม้สองไม้นี่ วัดตายคาที่เลยฝากงานด้วยคิงฟ็อก โอ้โหใหญ่ มาเดี๋ยวลองตรงนี้หน่อย ควายน้ำล้นนี่หว่าลองตีดูดิ โอ้โหกัดไม่โดน ไม่โดนเลย โดนเลย นี่ ตายคาที่เลย <laughs> วัดตายคาที่เลย ปลาช่อนนะครับเป็นหมายคลองธรรมชาตินะ ตีเล่นๆครับไม้สองไม้นี่ วัดตายคาที่เลยฝากงานด้วยคิงฟ็อกกรีนแพดดี้ เด็ดมากๆมาปล่อยนะ มันตายจริงหรือเปล่าวะ เฮ้ยมันตายจริงๆวะ เรียบร้อยครับปล่อยไม่ได้แล้ว มาแต่ดูกันต่อครับ นี่ แต้มที่สองตามมาติดคิงฟ็อกกรีนแพดดี้ เดี๋ยวปากเต็มคำครับฝากงานด้วยไปดูกันต่อ ลองดูดิ โอ้โหใหญ่ ใหญ่ครับใหญ่ โอ้ตีย้ำเรื่อยๆออกมากัดจนได้นะครับ โอ้โห ดูดิ โลครึ่งต้องมีตัวนี้ King Frog Green Paddy ฝากงานด้วยครับผม เด็ดมากๆช่อนคลองธรรมชาติ ไป ถ่ายรูปครับผม สวยงาม มาอีกแต้มแล้วครับ King Frog Green Paddy นะ ช่อนหมายของธรรมชาติ ติดวะ ฝากผลงานด้วยครับผม สวยงามมากๆ มีตัวไม่เคยพลาดเลย ไป เดี๋ยวเราไปตามดูกันต่อ มาแล้วหนึ่ง อ่ะปลาเกลือครับ หมายคลองธรรมชาติ ฝากผลงานไว้ด้วยนะ กับเหยื่อตัวนี้ King Frog Green Paddy นะครับ เด็ดมากๆ ไป เดี๋ยวเราไปตามดูกันต่อ ไม่ค่อยโตแล้วครับ ตายคาที่เลย <laughs> อ่ะ King Frog Green Paddy นะ กับปลาช่อนหมายคลองธรรมชาตินะครับ ตีเล่นๆ นี่ วัดตายเลย ไปฝากงานด้วยครับผม เดี๋ยวดูกันต่อ